ค่ะก็สำหรับ o-net ที่เพิ่งผ่านไปคือเราสอบเราสอบวันวันเสาร์เนอะแล้วก็เป็นวันจันทร์เมื่อกี้คือจริงๆอ่ะออนนี่รู้สึกว่าเราปีนี้แอบบางข้อคือง่ายเลยแบบถ้าเกิดใครอ่านหนังสือมาออนนี่ว่าทุกคนน่าจะแบบน่าจะแบบทำได้เออแต่แบบบางข้อที่แต่รู้สึกว่าไอไล่จากสังคมก่อนคือสังคมอ่ะเป็นวิชาที่ออนนี่อ่ะคิดว่า อืมเก็บคะแนนเป็น part ๆไปน่าจะดีที่สุดแบบว่าเลือก part ที่ตัวเองถนัดแล้วก็เก็บเฉพาะอันนั้นซึ่งวันปีนี้เซอร์ไพรส์มากคือคำนวณเยอะแบบมีให้คำนวณทั้งแบบภาษีคำนวณมรดกแล้วก็มีแบบมีเอ่อคำนวณพวกอะไรนะ
เกี่ยวกับ วันฉ้อโกง
เออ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 เรื่องของวันปะ
ฉ้อโกง
เออวันวันแล้วก็เป็นกฎเป็นกฎหมายคือเรื่องฉ้อโกงอะไรเงี้ยคือแบบคำนวณเยอะมากเลยปีเนี้ยเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนคนออกข้อสอบแอบอยากให้เราแบบ คำนวณให้เป็นแบบไม่ใช่แค่แบบว่าเหมือนอ่านอ่านแล้วก็แบบจำๆอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าคนคนออกข้อสอบแบบค่อนข้างค่อนข้าง แบบเขาเรียกอะไรเป็นเชิงปฏิบัติมากขึ้นอืมแล้วก็เออเหมือนไม่ได้ไม่ได้เน้นจำเหมือนแบบปีก่อนๆอะไรเงี้ยแต่ว่าเน้นให้เราแบบเออเอาไปใช้ได้จริงอะไรอย่างงี้แล้วก็มี part ที่หินที่สุดสำหรับนี่คือภูมิศาสตร์เพราะว่ามันเป็น part ที่แบบ part ที่แบบ ต่อให้อ่านไปแค่ไหนอ่านเยอะแค่ไหนก็ไม่มีทางโดนเพราะว่ามันกว้างมากอะไรเงี้ยคืออ่านแค่แบบข้อที่มันจะโดนจริงๆก็ยังไม่รู้เลยว่าจะโดนไหมอ่ะเข้าใจปะคือจะออกจะเป๊ะไหมอะไรเงี้ยคือออกได้กว้างมากๆก็เลยรู้สึกว่าภูมิศาสตร์เป็น part ที่หินที่สุดแล้วก็เออถัดมาก็จะมีพวกแบบกฎหมายหน้าที่พลเมืองรัฐเดี่ยวรัฐรวมอะไรเงี้ยอันนี้รู้สึกว่าถ้าอ่านไปแบบตามหนังสือมันก็ค่อนข้างเป๊ะอยู่ อ่าถัดมาเป็นคณิตศาสตร์หรือว่าเลขอันนี้รู้สึกว่าก็เหมือนปกติเลยแบบทุกปีที่ใครทำข้อสอบมาก็แบบนั้นเลยไม่ได้แบบยากขนาดนั้นแต่อาจจะมีข้อกำกวมงงๆอะไรเงี้ยที่แบบคำตอบไม่เท่าเพื่อนอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีสักข้อสองข้อแล้วก็ปีนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของดอกเบี้ยมากเพราะมันเป็นเนื้อหาใหม่แบบเอาเข้ามาเลยอย่างที่อันนี้เห็นคือสามข้อแบบกากบาทสองเติมคำหนึ่งก็ถ้าใครมาเพื่อดอกเบี้ยก็คือเก็บแค่มาแค่ดอกเบี้ยแล้วก็ได้ไปเลยสามข้อ เอ่อแล้วก็นอกเหนือจากดอกเบี้ยก็คือพวกแผนภูมิต่างๆแผนภูมิกล่องหรือว่าแผนภูมิที่เป็นแผนภาพต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือยังคงมีอยู่แล้วก็แผนภูมิวงกลมคือ o-net จะชอบให้อ่านแบบแผนภูมิหรือว่าให้อ่านภาพอ่านกราฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วอืม แล้วก็ถัดมาคือภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ออนนี่รู้สึกว่าออกข้อสอบแปลกนิดนึงเพราะว่าเอ่ออย่าง part conversation หรือว่า part งานเขียนที่เป็น writing ability รู้สึกว่ามันเป็นการแปลไทยหมายถึงว่าแปลเป็นไทยก่อนแล้วค่อยแบบปรับไปเป็นภาษาอังกฤษอ่ะมันเลยทำให้เวลาที่คนมาอ่านหรือว่าคนมาทำข้อสอบอ่ะมันเกิดความงงแล้วก็เกิดความกำกวมแล้วก็หลายๆคนก็จะมองว่าแบบอย่างการเว้นวรรคเนี้ยคือเขาเว้นติดกันใช่ป่ะแล้วเวลาเราจะหาคำตอบเนี้ยมันก็จะมีความกำกวมว่าอ้าวแล้วอันที่หนึ่งคืออะไรอันที่สองคืออะไรก็เลยมีความรู้สึกว่าภาษาอังกฤษยังไม่ค่อยหมายถึงออกข้อสอบอาจจะมีความงงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คิดว่าทุกคนน่าจะทำได้อาจจะมี อย่างที่บอกกำกวมนิดหน่อยแต่ว่าพวกความยากง่ายของข้อสอบมันไม่ได้เท่าพวกแบบ gat หรือว่าพวกที่เราแบบเคยเก้าวิชาสามัญอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ วันที่วันสุดท้ายคือวันจันทร์สอบอันแรกคือภาษาไทยเหมือนที่ทุกคนทำข้อสอบเก่ามาออนนี่ว่ามันตรงคือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ ประเด็นโต้แย้งเอ่ยข้อใดกำกวมหรือว่าจุดประสงค์หรือว่าแม้กระทั่งเป็นพวกแบบ grammar ต่างๆคำราชาศัพท์ด้วยทุกอย่างคือออนนี่ว่าถ้าใครทำข้อสอบเก่ามาก็คือน่าจะได้เกินแปดสิบกันกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อีกวิชาสุดท้าย <laughs> วิทย์คือเป็นวิชาที่ ออนนี่ว่าหลับเยอะที่สุดปะไม่รู้อะคือคือนี่ก็หลับเหมือนกันเพราะว่ามันวิทย์มันเป็นวิชาที่แบบว่ามันต้องสั่งสมมาต่อให้ยูมานั่งอ่านแบบใกล้ๆสอบมันก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้คะแนนเยอะอะไรเงี้ยดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าวิทย์ก็คล้ายๆสังคมอะคือเก็บเฉพาะ part ที่ตัวเองได้พออะไรเงี้ยแต่ออนนี่ก็แอบประทับใจของข้อสอบนะที่ว่าแบบวิทย์ปีนี้มันไม่ได้เน้นความจำอะคือมันแอบให้เราแบบอ่านจากบริบทตรงนั้นแล้วก็หาคำตอบในนั้นอะไรเงี้ยมันก็ดีเหมือนกันตรงที่ว่าเด็กที่ไม่ได้เก่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้เก่งเนื้อหามากมายอะไรเงี้ยก็ยังพอแบบพอทำได้อืม แหละก็แค่นี้สำหรับ o-net เพราะว่า เออไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ใช้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูคะแนนก่อนละกันว่ามันแบบขึ้นลงยังไงอืมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบใช้คะแนน o-net หรือว่าใช้คะแนนเก้าวิชาสามัญในอาทิตย์ต่อไปแล้วก็ เอออาทิตย์สุดท้ายแล้วอ่ะอืมก็ทุกอย่างก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะแบบหลุดพ้นแล้วทุกคนก็จะไปแบบว่ามีความสุข happy แล้วก็ทำให้เต็มที่ใน week สุดท้ายไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเออชอบคลิปอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรากัปตันสี่คนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ